นี่คือสิบกฎการเงินที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้หากนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างจริงจังหนึ่ง เก็บออมก่อนใช้ทุกครั้งที่ได้รับรายได้ให้แบ่งส่วนหนึ่งเก็บออมทันทีอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ใช้บัญชีแยกสำหรับการออมเงินเพื่อไม่ให้เงินปนกับเงิน ที่ใช้จ่ายเก็บออมก่อนใช้หมายถึงการแบ่งเงินส่วนหนึ่งออกมาสำหรับการออมทันทีที่ได้รับรายได้ก่อนจะนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆวิธีนี้ช่วยสร้างนิสัยการออมเงินและสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวการเก็บออมก่อนใช้ไม่ใช่แค่เรื่องของ ตัวเลขแต่คือการสร้างวินัยทางการเงินและสร้างความมั่นคงในระยะยาว สอง ใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้หลีกเลี่ยงการซื้อของฟุ่มเฟือยหรือของที่ไม่จำเป็นใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้หมายถึงการบริหารจัดการรายได้ของคุณให้เหลือเงินส่วนหนึ่งจากรายได้ที่คุณได้รับในแต่ละเดือนแทนที่จะใช้เงินจนหมด หรือเกินรายได้การทำเช่นนี้ช่วยลดร้างความมั่นคงทางการเงินและช่วยให้คุณมีเงินสำหรับออมหรือลงทุนเพื่ออนาคตการใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้ต้องอาศัยวินัยและการปรับเปลี่ยนนิสัย ในระยะยาวแต่จะทำให้คุณมีอีก รภาพทางการเงินในอนาคต สาม จะทำงบประมาณวางแผนรายรับรายจ่ายล่วงหน้าติดตามการใช้เงินอย่างละเอียดเพื่อรู้ว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนอยู่ตรงไหนการจัดทำงบประมาณคือการวางแผนการใช้จ่ายเงินล่วงหน้าเพื่อบริหารรายรับและรายจ่ายอย่างเป็นระบบช่วยให้คุณควบคุมการเงินลดความเสี่ยงของการใช้จ่ายเกินตัวและทำให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินในระยะยาวการจัดทำงบประมาณช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและควบคุมการเงินนอได้ดีขึ้นพร้อมทั้งทำให้คุณไปถึงเป้าหมายการเงินได้เร็วขึ้นสี่สร้างกองทุนฉุกเฉินเก็บเงินสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่น ป่วยหนักหรือซ่อมแซมบ้านควรมีกองทุนฉุกเฉินอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายรายเดือนการสร้างกองทุนฉุกเฉินหมายถึงการกันเงินสำรองไว้ใช้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นการตกงานค่าใช้จ่ายทางการแพทย์หรือการซ่อมแซมทรัพย์สินการมีกองทุนฉุกเฉินช่วยลดความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่องทางการเงินและช่วยให้คุณไม่ต้องพึ่งพาหนี้สินเมื่อเกิดปัญหาการมีกองทุนฉุกเฉินช่วยให้คุณมั่นคงทางการเงินและรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างมั่นใจ ห้า ลงทุนในตัวเองเพิ่มพูนความรู้ทักษะหรือการศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพและรายได้ ในอนาคตอ่านหนังสือหรือเข้าร่วมคอร์สอบรมที่เกี่ยวกับการเงินการลงทุนในตัวเองหมายถึงการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ทั้งในแง่ความรู้ทักษะสุขภาพและจิตใจเพื่อเพิ่มศักยภาพและคุณค่าในตัวคุณ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาชีวิตและการสร้างโอกาสใหม่ๆ ทั้งในด้านอาชีพ และความสำเร็จส่วนตัวการลงทุนในตัวเองคือการสร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเองในระยะยาว โดยไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงชีวิตใด การพัฒนาตนเองอยู่เสมอจะทำให้คุณพร้อมสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต หก หลีกเลี่ยงหนี้ไม่ดีหนี้ไม่ดีเช่น การกู้เงินเพื่อซื้อของที่ไม่มีมูลค่า หาเพิ่มหากจำเป็นต้องกู้ให้เลือกหนี้ที่สร้างรายได้เช่นซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่าการหลีกเลี่ยงหนี้ไม่ดีหมาย ถึงการหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม หรือผลตอบแทนในระยะยาวแต่กลับเป็นภาระทางการเงินเช่นหนี้สิน ที่เกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นการลดหนี้ไม่ดีช่วยให้คุณมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงจากปัญหาดอกเบี้ยสะสม การหลีกเลี่ยงหนี้ไม่ดีคือการใช้จ่ายอย่างมีสติ และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบการลดภาระหนี้ที่ไม่จำเป็นช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวมากขึ้น เจ็ด เพิ่มรายได้หลายทางอย่าพึ่งพิงรายได้จากทางเดียวหาวิธีเพิ่มรายได้เช่นงานพิเศษ การลงทุน หรือธุรกิจเสริมการเพิ่มรายได้หลายทางหมายถึงการสร้างแหล่งรายได้จากหลายๆช่องทางนอกเหนือจากรายได้หลักเช่นรายได้จากงานประจำการทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุน หรือรายได้เสริมอื่นๆ การกระจายรายได้ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงินลดความเสี่ยงจากการระพึ่งพารายได้ทางเดียว และเปิดโอกาสให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้ ในระยะยาวการเพิ่มรายได้หลายทางเป็นวิธีที่ช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงิน และเปิดโอกาสใหม่ ในชีวิตสิ่งสำคัญคือการเลือกวิธีที่เหมาะสมกับทักษะและเวลาของคุณ เพื่อให้คุณสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแปดและงอทุน เพื่ออนาคตศึกษาเรื่องการลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์หรือคริปโตเคอเรนซีเริ่มต้นจากเงินที่คุณพร้อมจะเสี่ยง และเรียนรู้ไปเรื่อยๆการลงทุน เพื่ออนาคตหมายถึงการจัดสรรเงินในปัจจุบันไปยังสินทรัพย์หรือกิจกรรมทอ นี่ช่วยสร้างผลตอบแทนในระยะยาวเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงิน เช่นการเกษียณ อายุการศึกษาของลูก หรือการมีทรัพย์สินที่มั่นคงการลงทุน ช่วยเพิ่มมูลค่าของเงินลดผลกระทบจากเงินเฟ้อ และสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคตการลงทุนเพื่ออนาคตคือการวางแผนทางการเงินอย่างมีเป้าหมาย และระเบียบวินัยการลงทุนที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวและพร้อมรับมือกับอนาคตอย่างมั่นใจ เก้า ปกป้องทรัพย์สิน ด้วยประกัน ทำประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือประกันทรัพย์สินเพื่อป้องกันความเสี่ยงเลือกแผนประกันที่เหมาะสมกับความต้องการและความสามารถทางการเงินการปกป้องทรัพย์สิน ด้วยประกันหมายถึงการใช้เครื่องมือทางการเงินอย่างประกันภัย หรือประกันชีวิตต่อเพื่อคุ้มครองทรัพย์สิน และลดความเสี่ยงทางการเงินในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นอุบัติเหตุการเจ็บป่วยการเสียชีวิต หรือความเสียหายต่อทรัพย์สินการมีประกันช่วยให้คุณและครอบครัวมีความมั่นคงทางการเงินและป้องกันภาระที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านั้นการปกป้องทรัพย์สิน ด้วยประกันเป็นวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงทางการเงิน และสร้างความมั่นคงในระยะยาวเลือกประกันที่เหมาะสมและครอบคลุมความเสี่ยงที่สำคัญในชีวิตเพื่อให้คุณและครอบครัวสามารถรับมือกับเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดได้อย่างมั่นใจสิบตั้งเป้าหมายทางการเงิน ที่ชัดเจนระบุเป้าหมายเช่นซื้อบ้านลงทุนเกษียณหรือท่องเที่ยววางแผนอย่างเป็นขั้นตอนและตรวจสอบความคืบหน้าเป็นระยะการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนคือการกำหนดทิศทางและวางแผนการใช้เงินในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรมมีเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้และสอดคล้องกับความต้องการในชีวิตเช่นการออมเงินการลงทุนการปลดหนี้หรือการเตรียมเงินเพื่อการเกษียณเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณสามารถจัด ลำดับความสำคัญทางการเงินและวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพการตั้งเป้าหมายทางการเงิน ที่ชัดเจนเป็นก้าวแรกสู่การจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณวางแผน และดำเนินการได้อย่างมั่นใจพร้อมทั้งก่อสร้างความมั่นคง และความสำเร็จทางการเงินในระยะยาวความสำเร็จด้านการเงินต้องอาศัยวินัยความสม่ำเสมอ และการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณ